สองร้อยนับหนึ่ง สองร้อยนับสอง สองร้อยนับสามอ่าครับเชิญครับสองร้อยบาท ต่อไปเป็นผ้าห่ม อ่าหนูหนูหยุดต่อไปเป็นผ้าห่ม อ่าเดี๋ยวเบิ่งก่อน เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผ้าห่มนี่เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีใครเอาบอ ใครต้องการยกมือเด้อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ถ้าไม่มีใครเอาผมลดราคานะผมเป็นคนใจดีนะ หรือมันแพงไปโพดบอกร้อยห้าสิบย้ำหนาวถ้าเจ้าสิกินฮอดไหน โอ้มันฮอดก็เลยมันก็เลยต้องต้องถือเนาะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทเอา หนึ่งร้อยก็ยังเสืออยู่ให้ซื้อๆซะบ่ ห่วย ใครอยากได้หนึ่งร้อยบาทผ้าห่มเจ้าไปซื้อรถได้ไหมเอาให้แล้วครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ อ่าหนึ่งร้อยนับหนึ่งหนึ่งร้อยนับสองหนึ่งร้อยนับสามเชิญครับ อ่าต่อไป ตะกร้าเริ่มต้นที่ สามสิบบาท สามสิบบาท หรือหลายบอกเอายี่สิบบาทเอายี่สิบบาทเอา มีใครให้บอ มีใครให้บอยี่สิบบาท อย่าสิว่าให้คอยว่าตะกร้าสิบบาทต่อ จานเล็กเอาบอก อาจารย์เล็กครูบาเพิ่นใจเอา เอามันยังหลายอันอยู่มันยังหลายอันอยู่ เอาจังซี่คอยสิขายเป็นครูเบิ่งบัดนี้ ว่างหันมันจบที่ยี่สิบเป็นวะ เอาคู่นี้ห้าสิบบาทเอา คู่นี้ห้าสิบบาทตะกร้า ใส่เสื้อผ้าใส่หยังเอาผู้ใดให้ห้าสิบบาทยกมืออ่าห้าสิบบาทมีใครเกินนั้นไหมเดี๋ยวก่อน มีใครเกินนั้นบ่ห้าสิบนับหนึ่งห้าสิบนับสองห้าสิบนับสามเชิญครับ ต่อไป นี่เป็นกระเป๋าน้ำเป็นผ้าห่มน้ำ เริ่มต้นที่ เอ คิว ได้ยี่ห้อ เอ คิว เริ่มต้นที่ สองร้อยบาท อ่าเปิดให้เพื่อนเบิ่งแน่ มีผ้าห่มด้วยเดี๋ยวสิว่าตัว อ่าเริ่มต้นที่สองร้อยบาทมีบ่ บ่มีขอลดราคาอีกไหน ห่วย ร้อยหนึ่งบ่ เอาร้อยห้าสิบสา เอาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท มีไผมีไผมีไผให้ร้อยหนึ่งบ่พร้อมผ้าห่มนี่นี่ เอาผู้ใดให้ยกมือเอาหนึ่งร้อยบาท ร้อยยี่สิบอ่าร้อยยี่สิบแล้วเด้อ ร้อยยี่สิบบาทม มีใครให้เยอะกว่าร้อยยี่สิบไหมครับเท่าไหร่ครับ ร้อยสี่สิบบาทมีใครให้หลายกว่าร้อยสี่สิบบอ ร้อยห้าสิบอ่ามีใครให้หลายกว่าร้อยห้าสิบบอ ร้อยห้าสิบนับหนึ่ง ร้อยห้าสิบนับสอง ร้อยห้าร้อยหกสิบบาทครับอ่ามีใครให้หลายกว่าร้อยหกสิบบ่ครับ ร้อยหกสิบนับหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบครับมีใครให้เยอะกว่าร้อยเจ็ดสิบไหมครับกระเป๋ากระเป๋าแถมผ้าห่มร้อยเจ็ดสิบนับหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบนับสอง ร้อยเจ็ดสิบนับ ร้อยแปดสิบครับอ่ามีใครให้เยอะ สองร้อยครับสองร้อยฝั่งนี้ครับ อ่ามีใครให้เยอะกว่าสองร้อยไหมครับสองร้อยนับหนึ่ง สองร้อยนับสอง สองร้อยนับสามเชิญทางนี้ครับ อ้าวตัวนี้ข่อยเริ่มต้นให้เบิร์ดนี่เลยเอาให้เบิร์ดนี่นี่ผู้ใดขายข้าวปุ้นนี่ถือว่าคุ้มนะเอากระจาดนี่ไปใส่ข้าวปุ้นผู้ใดเปิดร้านค้าตัวนี้ให้ แปดสิบบาทเนาะ เริ่มต้นที่แปดสิบบาทให้เบิร์ดนั่นเลย แปดสิบบาทครับห่วยถ้าเจ้าก็ยังว่าแพงอีกอยู่บอก โอ้ยไปซื้อในเมืองเมืองเนี่ยนะ เออไม่ได้ขายข้าวปุ้นเอาไปใส่ของครัวอยู่บ้านก็ได้ ไอ้เพิ่นเบิ่งในข้างในมันหลายบ่นั่นหลายนะสิบยี่สิบอันเลยนะ โอ้ยบ่ได้ขายข้าวปุ้นก็สิบ่ประมูลบ่เดี๋ยวนี้ เท่าไหร่ก่อนครับ ฮะ ยี่สิบเจ้าก็เฮ็ดบาปข่อยโพดยี่สิบบาทนี้ เอาเอามาไว้ก่อนหนูเอาอันใหม่ ห้วย ผ้าห่มผ้าบ่เหรอ บ่แม่นพระเจ้าผ้าห่มข่อยบ่มานี่เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันเดียวกันไว้ก่อน อ้าว กระติกเครื่องทำน้ำไอ้ตู้ตู้เย็นขนาด ตู้เย็นขนาดกลางว่างานเขาเริ่มต้นที่เท่าไหร่หนึ่งร้อยบ่ เริ่มต้นที่เท่าไหร่ ว่างานเขาได้สองร้อยเนาะผมเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแถมน้ำปลาสองขวด อ่า เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแถมน้ำปลาสองขวดผู้ใดสนใจให้ราคาร้อยยี่สิบบาทยกมือขึ้น กระติกน้ำแล้วก็น้ำปลาอีกสองขวดร้อยยี่สิบบาทผู้ใดให้ยกมืออ่าร้อยยี่สิบพี่ไฟให้หลายกว่านั้นบ่ ให้ไม่ไม่จำกัดนะว่าต้องให้ร้อยสามสิบก็ได้ร้อยสี่สิบก็ได้ อ่าเครื่องที่แล้วออกไปสองร้อยบาทเครื่องนี้ร้อยยี่สิบมีคนให้แล้ว อ่าร้อยสามสิบมีคนให้หลายกว่านั้นบ่ ร้อยสามสิบน้ำหนึ่ง ร้อยสี่สิบ คนนี้จะได้น้ำปลาหลายกว่ากะติกหูอยู่ ร้อยสามสิบเอ้ยร้อยสี่สิบบ่ ร้อยสี่สิบนับสอง ร้อยห้าสิบ คนนี้ให้ร้อยห้าสิบอ่าร้อยห้าสิบแล้ว มีใครให้หลายคนนี้บ่ร้อยห้าสิบนับหนึ่ง ร้อยห้าสิบนับสอง ร้อยห้าสิบนับสามอ่าเชิญครับ จกเงินมาเลยครับ ราคากลางอยู่ที่เท่าไหร่นี่โอ้ท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสเพิ่นสนับสนุนมาเอาแพงดอก ตัวนี้เป็น อ่าอย่างล่ะหม้อหุงข้าว เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาท <laughs> ว่าวเรียนว่าวเรียนอ่าเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท หรือมันแพงบอก <laughs> เอาเริ่มต้นที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทหม้อหุงข้าว ไฟฟ้า อาจารย์เล็กให้ห้าร้อยมีไผให้หลายกว่าห้าร้อยบ่ อาจารย์เล็กให้ห้าร้อยมีไผให้หลายกว่านี้บ่ ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบมีผู้ใดหลายให้ให้หลายกว่านี้บ่ หกร้อยมีผู้ใดให้หลายกว่านี้บ่นี่ หกร้อยห้าสิบครับมีผู้ใดให้หลายกว่าหกร้อยห้าสิบบ่ตัวนี้คือหม้อหุงข้าวนะครับ หกร้อยห้าสิบนับหนึ่ง หกร้อยห้าสิบนับสอง หกร้อยห้าสิบนับสามเรายันไปได้เฝ้านับให้เราก่อนเราเอามาหลายอย่างดอก เอาพัดลมให้หน่อยปุ๊บปุ๊บ อ้าวต่อไปเป็นพัดลม ครับต่อไปเป็นพัดลมหนาเท่าไหร่ละนี่ยี่ห้อวิกวิกเตอร์ อ่า เปิดราคาที่ สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทมีแล้วมีใครให้หลายกว่านั้นบ่ ให้ห้าร้อยกว่ายกแนวนี่เจ้านั่นล่ะ สามร้อยนับหนึ่ง สามร้อยยี่สิบอ่ามีใครให้หลายกว่าสามร้อยยี่สิบบ่ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบมีใครให้หลายกว่านี้บ่สามร้อยหกสิบ สี่ร้อยมีใครให้หลายกว่าสี่ร้อยบ่ยกมือ มีใครให้หลายกว่าสี่ร้อยบ่ เท่าไหร่แม่ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบอ้าวมีใครให้หลายกว่าสี่ร้อยหกสิบบ่ ห้าร้อยมีผู้ใดให้หลายกว่าห้าร้อยบ่ อ่ามีใครให้หลายกว่าห้าร้อยบ่ ห้าร้อยนับหนึ่ง